โหงวเฮ้งแบบไหนจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะคะ แล้วก็จากทางรายการที่ถามซินแสเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะรู้กันว่าโหงวเฮ้งแบบไหนจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ พูดถึงในเรื่องของการช่วยเหลืออุปถัมภ์นั้นนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใบหน้าใครมี ห้า อย่าง ห้า จุดตรงนี้นะคะ จะประสบโชคดีมีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักคนรอบข้าง หรือแม้แต่ญาติผู้ใหญ่ในวงตระกูลนะคะ อันแรกเลยนะคะ ในติ่งหูค่ะ ใครที่ติ่งหูกลมนะคะ ไม่ว่าคอผูจะเป็นยังไงก็ไม่ว่าคอผูจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ มีติ่งหูที่กลมก็บ่งบอกว่าคุณมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักหรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ อันที่สองนะคะ ตำแหน่งบริเวณเหนือคิ้วเราเรียกว่าฮกเต็กเก่งค่ะ บ่งบอกถึงท่านมีโอกาสได้หุ้นส่วนพี่น้องคอยช่วยเหลือให้ท่านประสบโชคดีแล้วสองนะคะ อันที่สามนะคะ ตำแหน่งขมับนะคะ ตำแหน่งขมับแล้วก็ตำแหน่งเหนือขมับสองนิ้วมือนะคะ ก็คือตำแหน่งที่สามและตำแหน่งที่สี่ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าตำแหน่งเจียนเหมือนแล้วก็เหนือขมับขึ้นไปนิ้วถึงสองนิ้วเราเรียกว่าตำแหน่งซัวลิ้น บ่งบอกถึงการได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักผู้ใหญ่นะคะ และบ่งบอกถึงนะคะ การได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในวงตระกูล หรืออาจจะได้ทุนในการช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือการลงทุนทำให้ธุรกิจคุณเติบโตและดีขึ้นค่ะ ต่อมานะคะจุดที่ห้านะคะ นั่นก็คือบริเวณแก้มนั่นเอง ตำแหน่งของแก้มนะคะ ก็คือตำแหน่งเหลี่ยงกวงกวงกุก คือฐานอำนาจที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้าง นอกวงตระกูลหรือคนที่สนับสนุนเราในหน่วยงาน ให้เราประสบโชคดีและยิ่งคุณนะคะ มีตำแหน่งของจุดสูงสุดของแก้มตรงกับปลายจมูกนะคะ และปลายจมูกท่านกลมเราเรียกว่าสามภูเขาคารวะจอมคีรีด้วยแล้วก็นะคะ จะประสบโชคดีอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้เราเรียกว่าโจซัว หรือพูดยาวๆเราเรียกว่าซาซัวเฉียวงวง หรือสามภูเขาคารวะจอมคีรีหรือสามภูเขาเรียงตัวกัน ก็จะเป็นเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน และจุดสุดท้ายนะคะ การได้รับการช่วยเหลือจากลูกค้าลูกน้องบริวาร หรือคนรอบข้างนะคะ ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเราให้ประสบโชคดี ก็คือบริเวณถุงแก้มข้างล่างตรงนี้นะคะ บริเวณถ้าสมมุติเราทำศัลยกรรมถุงแก้มตรงนี้นะคะ อย่าตัดออกเด็ดขาด อย่าตัดแก้มเด็ดขาด เพราะตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ตำแหน่งเหลียงพวกเกงโหยี่เกงเนี่ย เราถือว่าเป็นถุงซับด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีถุงแก้มตรงนี้มีแก้มนะคะ มีถุงแก้มล่างนะคะ แล้วก็แก้มบน บวกกับติ่งหูสวยเหนือคิ้วสวยขมับสวยก็มีโอกาสที่จะประสบโชคดี และยิ่งถ้าได้ตำแหน่งซาซัวเฉียวงหรือเจ้าสัวด้วย ก็จะประสบโชคดีนี่แหละค่ะโหงวเฮ้งของคนที่จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ก็ลองสังเกตดูนะคะว่า หกเจ็ด อย่างมีครบไหมค่ะ